ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
อร่อยดีเมื่อวานอมมิดเลยเดี๋ยว อมไม่ถึงแม่งก็บอกว่าเอ้ยไม่ได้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 เอาใหม่เอาใหม่
ฮัลโหลครับลุง
ฮะเรียกอะไรนะ
เออเออ ฮัลโหลครับลุง
กูไม่
ครับ
อยากคุยด้วยเลย ว่าไง
เออ
ไอ้
เออว่าไงเอ้ยแป๊บนึงเพื่อนกูถ่ายตังค์อยู่
ไม่มีให้หรอกไม่มีไม่มี
รอกูแป๊บ โอ๊ยอ้าว
ไม่มีไม่มี
พี่ดำของเงินหน่อยได้ไหม
ไม่มีไม่มีเรียกลุงไม่อยากคุยด้วยแล้วไปแล้ว
เต้ ก็ไม่หนูเรียกพี่เนี่ยหนูเรียกพี่ไอเต้มันไม่มีเงินให้หนูหนูขอพี่ได้ไหม
อุ้ยหนูขอโทษ
ไม่ได้เอาไปทำอะไรพี่ไม่ค่อยจะ
สปาไม่ยอม
หนู
มีเลย
เลี้ยง
ไม่ได้อะไรพี่หนูก็ต้องใช้เงินเหมือนกัน
ฮัลโหลครับลุง
ไม่ได้ไม่มี แก๊งยักษ์ยนต์ก็ยักษ์ยนต์อยู่ตอนนี้ยักษ์ยนต์ที่อะไรล่ะ
แต่ เอาหนูเอา หนูเรียกพี่เนี่ยพี่ดำไม่เรียกลุงด้วย
ไม่มีโหมันขาดอีกเยอะอีกเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นล้านอ่ะ
อืมอาจจะยังนะ
เออมันไม่พอหรอกใช่มันไม่พอหรอก
ดองอ้อนลุงสิลูก
ก็หนูขออีกสักล้านจะเป็นอะไรคะ
ไม่ได้ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวลุงเอา คือลุงเป็นคนเดียวที่สานฝัน เพราะฉะนั้นลุงฟังหนูก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
ลุง
มึง
ลุงเป็นคนเดียวที่สานฝันหนูได้
เกี่ยงป่ะว่ามือทำร้ายผู้หญิงอ่ะชอบป่ะ
ไม่เดี๋ยว
เขาเรียกคุณลุงมึงจัดการหน่อยดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงลุงเป็นคนเดียวที่สาน ดวงมากหนูขอตังค์ลุง3,000ได้เปล่า
เฮ้ยจัดการดิอุ้ย
ลุง
โอ้โหเฮ้ยมึงเห็นแล้วมันเห็นปะเนี่ยเฮ้ย เออ
อ๋อ
ซิ่งก่อนซิ่งก่อน เขาเบาๆลงไปเยอะเลย เฮ้ยแล้วซาเวียกับซินาต้าเขาจบกันอย่างวะเมื่อวานอะ ไม่มีใครอยู่อีก
จีบทำไมทำอย่างเงี้ย จีบไปไหน จีบ
ทำไมพี่จะต่อเหรอเปล่าไม่ได้ต่อกูจะมาขอไอ้นี่เขาถามเรื่องสีสูทเพราะมีสีดำเฮ้ยตาเวียครับ อยู่ไหม ตาเวียอยู่ไหมครับตาเวียอยู่ไหมได้ยินไหม
ครับพี่
พี่ตอบอยู่ไหม
จะ ถามพี่พี่เอ็ก พี่เอ็กพี่ดำมาหา
ครับพี่
พี่ตอบอยู่ไหม
นะครับ
พี่ตอบอยู่ไหมครับพี่ตอบอยู่ไหม
พี่ตอบไม่อยู่ครับพี่
คือถ้าจะคุยเรื่องสีชุดจะคุยกับใครได้บ้างคือพอดีว่าใช้สีส้มใช่ปะแต่มันเป็นโลโก้สีดำอ่ะแล้วก็มันมีอย่าง เสื้อโปโลอ่ะมันมีสีดำบนไหล่อ่ะ
เป็นประมาณไหนพี่ดำพอมีรูปให้ผมไหมครับ
มีขอเบอร์หน่อย
831060ครับพี่
83นะ
831060
แต่แป๊บนึงนะ จะ พับจอแป๊บ อันนี้เป็นสูตรเห็นไหม
ครับพี่
มันเล่นไม่ได้ถูกปะ
โปโลเป็นแบบนี้ซึ่งเฉดสีจริงๆมันเป็นแบบนี้สีส้มอ่ะเดี๋ยวให้ดูแป๊บ
เฮ้ยสบายพี่เอาเลย
อ่ะอันนี้คือเฉดสีจริงๆ สีส้มเลยแบบนี้ แล้วมันก็จะมีสีดำบนไหล่กับแขนเห็นปะของโปโลอ่ะ
เห็นพี่
เหมือนช่างเลยเห็นปะ
เหมือนชุดช่างเมื่อก่อนไม่มีปัญหาพี่อย่างงี้มันได้พี่
โอเคครับขอบคุณครับผมเท่านี้เลย
ครับพี่
โอเคครับอะไรเชี่ยแล้วรถกูไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย รถมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ผมเบิกให้
ไม่ใช่รถเมื่อกี้ขับมาไปไหนแล้ว
นี่พี่ดำเอารถประมูลไป
มอเตอร์ไซค์เขาไปเป้าที่แลนด์
ซิ่งเลยชอบเลยเราชอบรถซิ่งเลย
รถหล่อจัดอะพี่
ใช่ป่ะ
ขอได้พี่เทรดผม
เทรดขี้อะไรไม่ได้ไม่มึงอะลงเร็วกูจะกลับแลนด์
พี่ไปไหน
พี่ดำพี่ดำพี่ดำ
เฮ้ย
พี่ดำนี่รถประมูลพี่ลองขับดู
ใช่เหรอ
ใส่กันแล้วพี่ดำ
จะลองขับดูลองขับดูรถประมูลจริง
เฮ้ยจริงเหรอเสือกดีเสือกขอเสือก
ไม่พี่ดำ
ไหนอะ
โหมาถึงได้งานหืมเลยของงานแจม
เลยเนี่ยเฮ้ยมึงได้ยินกูถามปะคุย มึงยุบแกงไปพึ่งบุญบารมีแกงเขามึงก็เอาแกงเขามาโดนยำตีนอ่ะมึงจะโดนยำตีนอ่ะ
ไปเปลี่ยนโลโก้แกงเขาอีก
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนเป็น X X X เลยอ่ะ จะหลุดอ่ะ เหี้ย
ไปเคมรถประมูลเขาอีกเบาอีก
หวยเหี้ยอยากมีจัดอยากมีจัด
เลยทำไมเก่งทำไมเก่งใน
เฮ้ย
ได้
บ้ามึงก็พูดดิ
มีใครมีสมูทตี้ป่ะขอสมูทตี้หน่อย4 5
มีป่ออะไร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 
อะไรนะ
ป่ออะไรไม่ให้หรอกไม่ให้หรอกก็ไปซื้อดิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ก้มหัว
มีซื้อก็ไปซื้อ
ไม่ไหว
เออ ขออะไรเนี่ยไม่ซื้อดิเอาก็มีนี่ไม่เห็นต้องมีใครให้เลย
เมื่อกี้เขาให้มึงไม่เห็น
เอา คุยอ่ะเอาคุยอ่ะ
เอาเปิดดิเฮ้ยเปิดดิ มึงเปิดดิมึงเปิดดิ
เอาไอ้สัตว์มึงด่ากูเหรอคุย เอาไอ้เหี้ยมึงด่ากูเหรอไอ้สัตว์เป็นครัวอะไรมึงเป็นครัวอะไรเป็นครัวอะไรสัตว์เป็นครัวอะไรเหี้ยเป็นครัวอะไรครัวอะไรอะเด็กเหี้ย นี่อะไรสัตว์ตอบดิครัวอะไรนี่อะไรสัตว์นี่อะไร ครัว มึงก็มึงด่ากูมึงก็สวนนี่มึงสวนนี่มึงครัวอะไร
เหี้ยทำไมมันโหดจังวะ
ปกติพี่แบบนี้แหละ
ใช่เหรอนี่อันนี้แก๊งอะไรกับแก๊งอะไรอ่ะ
ใจเกเรกับแดมคิดมั้งพี่
ใจเกเรกับแดมคิด ใจเกเรคือสีอะไร
สีเขียวครับพี่
เขียว
แดมคิดคือสี
สีน้ำตาล
น้ำตาลอ๋อ
พี่ดำเดือดขนาดนี้เล่นได้50ใบพี่
ใช่เหรอ
มีฮาคีพลังเหรอ
50ใบเอง
มีพลังแสงเหรอมีฮาคีเหรอ
อุ้ยเฮียไม่ได้ตีกันมันก็สะใจแล้วกูว่า
มันก็ล้อหลอกกันใหม่พี่มันก็ล้อหลอกกันทั้งวัน
ตีเสร็จแล้วพรุ่งนี้ก็ล้อหลอกต่อก็เป็น50ใบ
แล้วก็ตีใหม่เรื่อย
แล้วก็ตีใหม่ก็50ใบมี cooldown มี cooldown มี protect ด้วย
โหดปะใจเกเรโหดปะ
โหด
ไม่แต่เมื่อวานพี่เห็นอะไรนะซีนาต้าเขายื่นเองใช่ปะแต่เขาแพ้ใช่ปะ คือหมายถึงว่าตกลงกันว่าจะยื่นหรอหรือไง
ไม่อยู่ดีเขายื่นมาเลย
อยู่ผมมี30คนเองพี่40
เหี้ย มันวะตรงนี้ก็มันไว้เจ้าเอ้ย
เนี่ยพี่เขามาแหลมอีกแล้วเขาแหลมอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยว
มองห้ามควย
เขามายืนฟัง
โอเค
ไม่เขาไม่ตอบโต้ไม่สู้เลยเหรอ
ไม่ยักคิวนี่ยักยังไงเนี่ย
ไม่เขาไม่ตอบโต้ไม่สู้เลยเลยเหรอ
ใช่พี่
ไม่อุ้ยถ้าสมมติพี่โดนอย่างนี้นะพี่บอกว่าขอโทษครับขอโทษครับไว้ก่อนครับ ทำอะไรครับพี่
มันไม่ใช่พี่เปล่า
ไม่
ไอ้เหี้ยมันก็ต้องตามสภาพเอาเหี้ยอะไรไม่เอา
50ใบ50ใบ
จะแค่10ใบกูก็ไม่เล่น
ตัวแดงเรื่อยๆ
ไม่มันใบละ200,000เองพี่ดำ
รู้แต่หมายถึงว่าไปมันก็เหมือนเป็นโดนกระทืบเล่นเข้าใจป่ะเพราะว่าไม่มีของอะไรเลยเอางี้คือพูดตามตรงตอนนี้มีแต่รถแค่นั้นเองรถแม่งก็ มีไม่กี่คัน ปืนก็ปีมีสองกระบอก
อย่างน้อยก็ได้ด่าคืนนะพี่
ไม่ ยิ่งด่าขึ้นมันจะยิ่งรุนแรงยิ่งด่าขึ้นยิ่งด่าขึ้นมันจะยิ่งรุนแรง
พี่ดำแต่ว่าพี่ด่าไปเถอะสุดท้ายตีกันก็ได้แค่10 ล้านพี่
นั่นแหละ
ชิวๆเลย
นั่นแหละ
มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรี
โอ้ยมันพี่ศักดิ์ศรีพี่เล่นได้10 รอบอะ100 ล้าน
ไม่เป็นไรพี่ทิ้งไปหมดแล้วตอนเนี้ย
โอ้เล่นได้ชิวเลย10 ล้านเอง
ไม่ไปแจมเขาว่าแจมเขาดิเอาดิตามเศร้า
ไม่คิดใจเกเรฮะมึงยักคิ้วเหรอแม่งแทง
พี่พูดอะไรนะ
มึงบอกว่ายักคิ้ว
มันเถื่อนกันจังวะ
แทงแม่งรั่ว
ยักคิ้วยักยังไงวะกูอยากคิ้วยักคิ้ว
กูอยากยักบ้างวะ
แล้วคือตอนที่ถ้าสมมติเขาเล้ากันแบบเนี้ย แล้วมันแบบว่า ยังไงอ่ะหมายถึงว่ามันจะจบ คือเขาสามารถกันตีกันนอกระบบได้ถูกไหม
ไม่ได้
พี่ที่นี่ไม่ได้
ศูนย์ตัวศูนย์รวมจักรวาลเลย
ถ้าสมมติว่าพี่ไปยืนด่าที่แลนด์ใช่ไหมพี่สามารถแทงเขาได้1 ครั้ง แล้วหลังจากนั้นคือ ถ้าไม่ได้มีการด่าก็คือแทงไม่ได้ละ
แล้วเราคิดว่ามันควรจะแบบ อยากจะให้มีการตีนอกระบบกันปะ คิดว่าไหม
อยากครับพี่
ไม่แต่
อยากเหรอ
คนเปิดเช้าติ้งแม่งใช้ได้
อยากครับพี่งานดงงานดำอะไรเงี้ยอยากแทงครับ
นี่คือเขาเป็นโจทย์เขาเป็นโจทย์กันอยู่แล้วหรือว่าเขามาซื้อเรื่อง
เขาเป็นโจทย์กันอยู่แล้วนะ
อ๋อ
เป็นด่ากันตั้งแต่แก๊งเก่าละ
โอเคเป็นโจทย์กันอยู่แล้วตกใจนึกว่ามาซื้อเรื่อง
ตัวกูไม่มาทำอย่างนี้หรอก
มันจะมี
โง่ไปหน่อยไหวเหี้ย
ระบบร้านที่นี่มันมีร้านแดงสามารถด่าใครก็ได้พี่
ใช่น้องบอกอยู่
นั่นแหละ พี่ก็ ระวังด้วยพี่นะช่วงนี้เขาจัดระบบกัน
ถ้าพี่ไม่มีเรื่องร้านแดงพี่ก็ไม่โดนตีหรอก
ใช่
พี่ว่าพี่อ่ะไม่มีเรื่องหรอกแต่เรื่องมันจะมาหาพี่มากกว่าวะ
พี่ต่อให้มีเรื่องก็10 ล้านพี่จะคิดอะไรเยอะ
ไม่คือเอาเวลาไปก้มหน้าก้มตาอัปเกรดอัพของดีกว่า
มันพี่รู้ไหมว่าทำไมเขาไม่ตีกัน
ทำไมอ่ะ
สุดท้ายพี่ตีไปใช่ป่ะสมมติผมตีกับพี่เงี้ย พี่เสียค่าบู10 ล้านผมเสียค่ากระสุนก็10 ล้านเหมือนกันได้ไม่ได้เลย แล้วแบบวันวันหนึ่งโคตรเหนื่อย
ด่าผมต่อ
แล้วพี่ก็ด่าผมต่อ
พี่ด่าผมต่อเหมือนเดิม
ก็ด่าต่อเหมือนเดิม
สมมติว่าพี่วันนี้พี่เล่นกับผมเสร็จปุ๊บเราไม่มีการปะทะกันแล้วไม่มีพี่ดำด่าผมต้องตีก็ตีวันหนึ่งคือมันไม่มีอะไรเลยก็พักได้เรื่อยๆวันละ10 ล้านอ่ะเราไป black box งัดไอ airdrop ก็ได้วันละ15-20 ล้านแล้วแค่ลูกเดียวนะ ไม่เสียอะไรอ่ะพี่ชิวๆเลย
เราที่แบบ100 M
หาที่หลายสัตว์
เข้าใจ
ทุกวันนี้ทำอะไรก็ได้ชิป50ไป
พี่น้ำเหี้ยอะไรสัตว์เป็นหมอชุบอยู่นั่นแหละ
แก๊งใหญ่ไม่ต้น
แบ็คบ็อกก็7 ล้านนะได้ลูกละ7-8 ล้าน
ด่ากูกูก็ด่ามึงแค่นั้นเอง ตอนเนี้ย
ไม่มี
ตอนนั้นผมเด้งรับ2แก๊งอะพี่ฟิเนต้าบิบลิดด่าผมเด้งรับ แม่งดอกผมตีคลองอะร้านแดงอะ
แม่งเดือดว่ะ
มันอย่างงี้ไหมพี่ดำคือ
แต่ว่าพี่ชิน
ไอ้มูลค่าบัตรประกันอาวุธอ่ะมันไม่สอดคล้องกับมูลค่าการฟาร์มภายในเมือง
เขาเด้งสวนได้
มันฟาร์มง่ายแต่ว่าความเสียหายมันต่ำเกินไปคนแก๊งที่เล่นอ่ะพอ
รู้ว่าบังก็ออกดิ
มันไม่ต้องใช้เวลาในการพักตัวเอง
เข้าใจ
ใส่ต่อ ประมาณนั้นแหละพี่หลัก
ก็คือตอนนี้จริงๆแล้วเรื่องพวกแบบอะไรอย่างเงี้ยมันพอผ่านช่วงสิ้นปีไปผ่านเพจไปมันน่าจะมีการปรับสมดุลโครงสร้างอะไรเยอะอยู่พอสมควรหนึ่งแล้วก็ พี่ก็มาเล่นที่นี่เลยด้วยเดี๋ยวก็คงเขาคงมีประชุมเมืองแหละ
มึงจะออกไหมเนี่ย
แล้วก็คงแบบ
มึงจะออกไหมเนี่ย
เอา info อะไรที่แบบว่าเสนอกันมาแล้วก็มาปรับให้มันสมเหตุสมผล แต่คือที่นี่ตอนมานี่คือแบบ
แจ้งไหมเนี่ยมึงเอาไงเนี่ย
ไปไกลมากเลยนะถึงว่าไกลจัดเลย
เอาละมัน
แล้วก็
มูลละ
ว่า
แจ้งเนี่ย
ผมไม่เห็น
พี่คิดว่าน่าต้องใช้เวลาพอสมควรไปถึงแก๊งพี่นะเพราะว่ามันเริ่มต้นใหม่กันแต่มันก็ไม่เชิงถึงว่าเริ่มต้นใหม่แบบศูนย์หรอกเพราะว่ามันก็ มีของจากเพื่อนๆให้มาด้วยอะไรอย่างงี้มันก็แบบตั้งเนื้อสร้างตัวได้ดีหน่อยแต่แม่งไม่ได้เศษเสี้ยวครึ่งเดียวของแก๊งหัวที่นี่เขามีกันอยู่เลยก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าดีไม่ตันไวหมายถึงมุมมองพี่นะ
ดูสันดานเอา
พวกผมอยู่ไปครึ่งปีอะพี่
ใช่
กลับมาคือตามไม่ทันแล้ว
เห็นวันนั้นเจอซูมบอกว่าตาเวียเก็บอาทิตย์ละ5 ล้านอะโคตรโหดอะ
ใช่พี่มันไม่งั้นไม่ทันจริงพี่มันของมันแบบไวมากอะ
แต่พวกนี้เขาขยันปะใช่ปะ
ฉลาดสักทีไอ้เหี้ย
คือตังมันเยอะจริงพี่แต่ว่า ของไงของมันอยู่ที่แบบไม่กี่คนอะแต่ตังมันเยอะจริงตอนนี้
เข้าใจ อันนี้คือแทงกันเสร็จแล้วแล้วก็รอหมอมาหิ้วแล้วก็ วนกลับมาก็มาแทงใหม่ได้อีกปะไม่ได้หรือว่าไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ได้แค่ไฟเดียว
ได้แค่
แต่ว่าถ้าพี่อยากแทงก็ทำได้นะ
ไม่แทง พี่ไม่แทงคนอื่นกลัวคนอื่นจะไปแทงกูด้วย
มาถึงยกตัวอย่างไงรอบสองอ่ะถ้าสมมติว่ารอบสองไปแทงต่ออ่ะหลังจากแจ้งความแทงแล้วอ่ะโดนแกงละ5 ล้าน
ไม่พี่ดำมันมีแต่ไปเล่าที่แลนได้นะแต่ถ้าพี่เออาร์ปุ๊บเขาก็แทงเลยกลายเป็น story อะไรเนี่ย
อ๋อ
แทงไม่ได้แล้ว AR ก็แทงไม่ได้ใช่
ไปเราที่แลนไม่ได้หรอ
เราได้แต่ว่า AR ไปก็
ซาเวียของยังไม่ทันแล้วกูจะไปเหลือซอสคุยอะไรวะ
ไม่ได้เลยถ้าสมมติว่ารอบสองถ้าส่วน
กูต้องกวงล้ออีกกี่หมื่นกี่แสนวะเนี่ย
ยังไม่มีเรื่องอะไรกันแล้วแบบเขาไปยืนเราที่แลนแทงได้ใช่ไหม
ได้รอบแรกนะ
พี่ระวังแล้วพี่ยืนแลนอยู่เขามาเล่าอ่ะ
ถือว่าก็สนุกดี เอาเป็นผู้ชมก่อนแล้วกันนะแบบว่าอย่าเพิ่งมาแวะเวียนอะไรมาหาพี่นะเห็นว่าโดนลุมอยู่นี่ไม่ต้องเอาพี่เข้าไปเกี่ยวนะก็ช่วยๆสู้ๆ
เขาอาจจะแวะไปหาพี่บ้างก็ได้พี่ลอง
ไม่เป็นไร
ผมเห็นเป็นคนต้อนรับพี่เพียบเลยนะวันนั้นอะ
ครับผม
ไม่แต่ว่าพี่สมมติว่าพี่โดนตีครั้งแรกใช่ไหม สมมตินะสมมติพี่โดนตีครั้งแรกพี่รับ cooldown มา14วันใครก็หาเรื่องพี่ไม่ได้ละ14วันอะด่าก็ไม่ได้พูดอะไรก็ไม่ได้ถ้าพี่ไม่ไปเล่นลานแดงชิลเลย
ก็คือ
ยังไงก็ไม่โดน
มึงพูดให้กูว่ามึงต้องกูต้องยอมโดนส้นตีนสินะแล้วคือ
ไม่ก็โดนครั้งแรก
สบาย สบายสบายไปครึ่งเดือน
ใช่โดยที่ไม่โดนอะไรเลยนะไม่มีใครด่าพี่ด้วยทำอะไร
แต่ถ้าเอาให้ดีอ่ะไม่โดนดีที่สุดไม่โดนดีกว่า
อ้าวก็ไม่โดนก็ไม่เป็นไรพี่แต่โดนก็10 ล้าน
ไม่อยากโดนเลย
ร้านแดงนะพี่ระวังร้านแดง
ไม่อยากโดนเลยพี่ไม่อยากโดนเลย
มันเสี่ยงพี่
ก็อย่าเล่นร้านแดงเลยพี่
ร้านแดงมันหมายความว่าไงอธิบายหน่อยได้ปะ อ๋อไอ้นี่ใช่ไหมไอ้ที่ว่ามันด่าได้ใช่ไหม
ใช่พี่
ล่าสุดเหมือนเห็นว่ามันด่ากันข้างวงเลยใช่ปะ
ใช่ก็มันด่ากันได้ไง
ไอ้ซูบอกว่ามันโดนมันก็โดนด่าอยู่ ไม่แต่คือพี่ไม่เข้าใจว่าคือพวกเขาด่าเองด่าเขาอะไรเงี้ยแต่พอมายื่นกันพวกเองก็ชนะไม่ใช่เหรอวะ
ก็มันก็แค่10 ล้านเนี่ยพี่ก็ไม่เป็นไรไม่มีใครต้องกลัวกันนะ10 ล้าน
เดี๋ยวก็ด่าผมต่อแค่10 ล้านเป็นไร
คืออ๋อคือมันไม่สนแพ้ชนะแล้วคือกูจะด่ามึงใช่ไหม
ใช่มันแค่นั้นเลยพี่
เนี่ยมันข้ามจุดนี้กันไปแล้ววะ
คนแพ้ไม่เจ็บอ่ะพี่
มันก็เล่นไม่หายแล้วอ่ะทุกวันเนี้ย
ถ้าสมมติว่า
พี่ดูเมื่อก่อนเราพกบูแดงใช่ไหมแต่ของในตัวเรายังหายหมดก่อเพนเอดีสตอรี่หนึ่งแก๊งสูตรเยอะมากถูกป่ะ เดี๋ยวนี้คือบัตรประกันใบเดียวประกันทั้งกระเป๋า มันไม่เจ็บอะไรเลยอะเวลาเข้าตัว
บัตรประกัน200,000
ก็เล่นกันแต่ความสะใจแล้วตอนนี้ถูกปะล่ะเอาความมันและความสะมันก็ดีเลยนะพี่ว่าอย่างนั้นอ่ะมันจะได้แบบไม่ต้องเล่นกันถึงตายไงเพราะว่าจริงๆแค่ด่ากันมันก็ โหดเหี้ยมนะ
ผมว่ามันต้องมีติดปลายนวมนิดนึงก่อนพี่เวลาแบบ
ผมว่าในอนาคตถ้าพี่เจอที่แบบพี่จะไปตีกับใครแล้วพี่ชนะเขาแล้ววันต่อมาพี่โดนด่า
แล้วมันทำอย่างนี้พี่เรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวพี่ get เองเดี๋ยวพี่ลองดู
ตีกูไปดิ10 ล้านพรุ่งนี้กูด่ามึงต่อมึงตีกูด่ามึง
เพราะว่าผมตีไปเนี่ยสมมติตีไปเนี่ยมันเสียค่าบู10 ล้านอ่ะผมก็เสียค่ากระสุนค่าเกาะเพนค่าเกาะไอ้ซ่อมนาโนอ่ะ ก็เป็น10 ล้านละเกินเปิดเกินด้วย ไม่มีอะไรเลยได้
ไม่เป็นไร
ค่าปรับตำรวจอยู่นะ
ไม่อยากจะไปมีเรื่องกับใครเดี๋ยวถ้าสมมติว่ามันมีเรื่องอะไรถึงหูพี่แบบว่าเรื่องน้องพี่ไปแอะแอะอะไรเดี๋ยวกูจะไปคุยด้วยตัวเองเลยถ้าบอกเอ้ยขอโทษครับคือน้องผมไม่ได้ตั้งใจ
พี่เฟียว
<laughs>
พี่เฟียว
บอกว่าอย่าถือสาเด็กมาเลยครับผม
มันจะยอมพี่หรือเปล่าเดี๋ยวพี่ช่วงนี้ยิ่งเดือดอยู่ด้วย
บอกจะถือสาเด็กมาเลยครับอะไรอย่างงี้
ขอโทษแล้วมันหายเหรอถ้ามันพูดอย่างนี้
ไม่เป็นไรครับถ้าสมมติว่าแบบไม่หายก็จะกระทืบมันก็ได้ครับไม่เป็นไรก็โดนก็โดนก็ต้องโดนอ่ะ มันก็ต้องยอมโดนว่ะ
ขึ้นเลยครับพี่วันนี้เลย
ไม่ขึ้นขึ้นพรุ่งนี้ ดูมาคือขึ้นพรุ่งนี้
คนพรุ่งนี้ระวังนะพี่ยืนแลนไหนอ่ะ
ยืนแลนเขียวแต่กูจะเปลี่ยนแลนแล้วกูจะเปลี่ยนแลนยืนแล้ว
เนี่ยพี่ดูเนี่ยDK เนี่ยเพิ่งขึ้นเมื่อวานก่อนเองนะเนี่ยโดนแล้วเนี่ย
ฮะนี่เขาเพิ่งขึ้นเหรอ
ใช่เพิ่งขึ้นเนี่ยเมื่อวานก่อนเนี่ยโดนแล้ว
แต่เขามีเรื่องเก่าแล้วพี่
มีเรื่องเก่าอ่ะนี่ไงมีเรื่องเก่าพี่บีหรือเปล่าล่ะ พี่ไปทำอะไรใครไปปะล่ะฮะ
ก็ถ้าสมมติว่าจากแต่ก่อนนะพี่ว่าพี่เป็นคนโดนเดียวอะแบบโดนอย่างเดียวอะ ถ้าสมมติว่าเขายังติดค้างติดใจโดนกระทืบไงไอ้เหี้ยโดนเวียนไอ้สัตว์พวกมึงอะ
100M ไม่พี่มาเวียนผมพี่มาขอวอร์ม 100M 100M ตลอดตอนอยู่โนโต
จริง
ก็น่ะมึงก็
คนมาขอวอร์ม 100M
มึงก็เอากูคืนไปแล้วตอนนี้กูยับแล้วเข้าใจปะ ไม่แต่ถึงถ้าสมมติว่าตอนนี้ถ้าสมมติพี่ขึ้นใช่ไหมใครติดใจอะไรปุ๊บพี่จะไปคุยกับเขาเลย
อ๋อ
แต่ถ้าถ้ามันติ่มแล้วตอนนี้ติ่มแล้วถ้าสมมติว่าโดนโดนครับไม่เป็นไรเอาเลยครับผมเดี๋ยว14
แนวนี้เหรอ
วันเจอกันใหม่
ไม่เอาเซนเซไม่เอาไม่เอาพี่ต้องแบบเอาดิ
ไม่เอาก็กูไม่เอาอ่ะ
เอ็กเดียวนะเว้ยพี่
ก็กูไม่เอา
WHATCITY อ่ะ
กูไม่เอา
เอ็กเดียวอ่ะ
เนี่ยพี่ X เดียวมา XV หลบให้เลยอ่ะผมให้พี่รัน
ไม่เอามึงอ่ะแนมหน้ากูไปเลยไม่เอา ไม่เอาไม่หลบอย่าเพิ่งมันมีเรื่องดิไม่เอา
ผมจะไปมีเรื่องกับใคร
ผม
แล้วพี่อยากรู้แบบต้นตอที่แบบว่า เองไปปะทะกับฝั่งนู้นมันเริ่มจากอะไรวะอันนี้เล่าได้ไหมหรือว่าไม่ได้ หรือว่าแค่แบบปะทะกันปกติ
เอางี้พี่ฟังฝั่งผมก็จะบอกว่าผมโดนเริ่มก่อนพี่ถ้าพี่ฟังฝั่งเขาเขาบอกเขาเริ่มก่อนฟังไป
เอางี้พี่ไม่ยุ่งดีกว่าไม่ใช่เรื่องของพี่แล้วแต่ของเดียวก็คือว่าจะฝั่งไหนก็ตามอย่ามายุ่งกับพี่ก็พอ
แล้วถ้าเขาด่าพี่ติ่มเหมือนที่เขาด่าผมเมื่อวานในทวิตอ่ะ
พี่ก็ติ่มจริงไม่เถียง
ถ้างั้นก็เป็นว่าผมติ่มเป็นเพื่อนจบ
โอเคโอเคงั้นเราติ่มด้วยกันงั้นละ
โอเคงั้นสบายละ
พี่เห็นทวิตเมื่อวานไหมที่แบบนัว
ทำไม
เห็นไหมก็เขาอยู่ในตู้เขาก็โพสต์ทวิตด่าผมเหมือนเดิมพี่เห็นไหม
ก็คือไอ้พวกนี้มันก็คือแบบว่าเขาไม่สนใจเรื่องแบบแพ้ชนะกันแล้วคือขอให้แบบ กูได้ด่ามึงอะไรเงี้ย
กูด่ามึงใช่
คือเขาเรียกว่าพวกนี้เขา ขั้นเทพไปแล้วอ่ะพี่ว่านะ
เรื่องด่านะ ดับ
ไม่ใช่แบบถึงแบบรู้สึกแบบเฉยชาไปแล้วไงแพ้ชนะกูไม่สนแล้วอ่ะไม่เจ็บแล้วอ่ะ
เมื่อก่อนพี่ปืนหายกระบอกนึงไม้หาย2 อันอะไรเหมือนเมื่อก่อนที่เรา
ผมว่าแค่มันถ้าเล่นสบายๆผมว่าแบบมันแล้วแต่เลเวลเหมือน airdrop ก็ได้นะพี่แบบว่าปะทะกันรุนแรงแค่ไหน A B C อะไรก็ว่าไปก็แค่เพิ่มเป็น50 100 150อะไรเงี้ย
แต่ถ้าสมมติว่าพวกเองอยากเล่นจะเล่นกันแบบเดือดๆที่มันต้องมีแบบอย่างที่เมื่อกี้เยเกอร์บอกว่าอะไรนะมันจะต้องแบบมีติดปลายนวมถูกปะแล้วคุยกับวอตแคร์ไม่ได้เหรอ
คุยแล้วเขาก็มีแนวทางมาให้แต่ผมว่ามัน ไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่มันยังไม่มากพอที่จะแบบ มันยังไม่สมกับความเดือดที่มันมี
แล้วเราก็เสนอไปดิแล้วก็ให้แบบยินยอมทั้งสองฝ่ายอะไรอย่างงี้ได้ปะ
โอ้เขาไม่ยินยอมก็จบไงพี่
ว่าแค่เขาเสนอมาให้ผมแล้วก็คือ
อีกฝ่ายไม่ยินยอม
ไม่อีกตอนนั้นผมจะเล่นกับวิฟคือยังไม่ได้คุยกับวิฟหรอก แต่คือผมคำนวณแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่
แล้วทำไมคุณโดนล้อมวะ
ก็เลยไม่ได้เล่นแบบนั้น
อ๋อโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนที่มันผ่านแพทใหญ่ไปแล้ว ปรับโครงสร้างตัวนี้อะไรเงี้ยพี่ว่ามันน่าจะ ดีขึ้นแล้วก็น่าจะ happy ทุกฝ่ายพอสมควรมันก็ต้องแบบมีความสมเหตุสมผลแล้วก็เรื่องติดปนมมันก็พี่ก็เห็นด้วยนะ ถึงแม้ว่า พี่จะไม่มีปัญญาไปเจออะไรกับใครก็เถอะแต่หมายถึงว่าโดยส่วนรวมของสภาพเมืองตอนเนี้ยเข้าใจปะ มันก็ควรจะมีอย่างนั้น เพื่อความสนุกแล้วก็แบบมีการเสียหายที่เกิดขึ้น
ระดับพี่ทำแก๊งทั้งทีพี่
ก็นั่นแหละก็ตอนมันก็มีเท่านี้แหละไม่ตอนนี้กูรู้สึกไม่ค่อยดีเลยเพราะมึงล้อมกูเนี่ยไปดีกว่าวะไปขอบคุณครับทุกคนเจอกัน
พี่ตามขับรถประมูลผมก่อนดิ
ไหนครับลองหน่อยดิ
นี่ไงเนี่ยคันนี้
ให้ฟรีเหรอ
มันแรงจริงพี่ลองดูรถประมูลจริง
ใช่เหรอมันมีหางเลยวะ
หายใจรักเหรอ
แล้วประมูลเชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยถ้าให้ฟรีเอานะ ถ้าให้ฟรีเอาวะเนี่ย ให้ฟรีปะให้ฟรีปะ ให้ฟรีไหม
อะไรพี่
ให้ฟรีไหมให้ฟรีไหม
ไอฟรีอะไรผมซื้อมา5 ล้านรถประมูลเนี่ยมันติดแก๊งนะคันเนี้ย
อ๋อติดแก๊ง อะไรละซื้อ
ขายต่อ50เดี๋ยว
โอ้ไปเรื่อย
ซื้อก่อแตกอ่ะ
ไปแล้วขอบคุณครับผมมาเจอกัน
พี่
แต่เราไม่ได้ไปรับนะ
ดังแต่ท่อล้อไม่หมุนจริงแม่งดังแต่ท่อจริงคันนี้สัตว์เอ้ย เดี๋ยวกูลองไปไอ้นี่ก่อน
รู้สึกคนนกเธอดูแพง I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้องเข้าในดิสแบนมันต้องซิลก็แพลนแต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียที่ฟรีวันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่เธอต้องรู้สึกแฮปปี้